พ่อฉันไปหานิ้แล้วอย่างนี้อองงเอคู่ไหนล่ะลูกพายังไม่รู้เลยน้องเอาพี่เอาคู่ไหนลูกคู่หงไหนคะโอ้โหมิสมิสปัตตโชว์เห็นไหมเนี่ยคู่นี้อ๋อน้องหยิบคู่นี้พี่ลูกคู่นี้ลูกโปรดแล้วนะคู่นี้คู่นี้คู่นี้อ่ะ พี่โกรแล้วใส่พี่ได้ลูกจะใส่เองได้เอเก่งค่ะน้องถือให้พี่เองฉันจะจะใส่เองจ่ใส่าย,ยากอะ่ะไม่ค่อยหนูพี่พี่ข้าวเยิ้มใช่ ใส่ยากยากยากะยากะใช่คนข้าพเจ้าก็จะกระโปรงกระโปรนะเราไม่ชือฝเอเลยอ่ะข้าาใส่เองรอไปส่งขึ้นรถดีกว่า ชินบีปีดรถอีกแล้วนะลูกออกมาลงมาลงมาลองทับก็ไม่ถอดังเท้า้วให้หน่อย ไปไมมพาไปเรียนบอลเล่ะนะไปไหมคะไอเรียบอลเล่นไหมทำไงลูกพีเอ๊อ๊อ๊ไงอ๊บเช็คเช็คเช็คเ่ปาถอนให้มะถอนให้หน่อยค่ะถอะลูกนะถอนะลูกนะถอนรองเท้าด้วย